ว่าจะบอกยามใดมีแต่เข้าวัดเข้าวัด
โอ้ โอ้ สิบอกยามใดก็มีแต่เข้าวัดเข้าวัดเลย บ่ได้มีเวลาบอกซั่นบ่ ยาย
ทำบุญ
ไปทำบุญ บัดนี้อยากบอกลูกบอกหลาน ย้านมันเลยเวลาบ่คะน้อย บัดนี้ห้อยมื้อใด มื้อนี้มันเป็นเลขลาวกับเลขฮานอยเด้มื้อนี้
สิ มื้อนี้แหม
ให้มื้อนี้บ่ เออ นี่ล่ะ ทั้งลาวทั้งฮานอยเลยมื้อนี้ เอาซั่นตัวนี้สิให้ลูกให้หลาน ย้านบ่ทันเวลา เอาคักๆ โลดเด้อย่าเด้อ เดี๋ยวส่งสิงวยนี่จากลูกจากหลาน มันนั่งสมาธิบ่หรือจั่งใด บอกแล้วเด้อ เอาแม่นๆ เอาสามตัวให้ได้ปลดหนี้โลดย่า
เลขหยัง
เลขหยังเนาะ ตัวสุดท้ายนี่บัดนี้เลขหยัง
สอง
หนึ่ง
สอง หนึ่งต้องเป็นหัวแหลมๆ
เดี๋ยวค่อยถาม เลขเก้า เก้าหยังนี่บัดนี้ย่า 92 บ่ ฮะ 92
97 บ่
97 คือ 92 หยัง 92
92
92 อันนี้เด้ อันนี้เด้ย่า อันนี้เด้ ตาเบิ่งดู
7 76 769
769
แม่น แม่นบ่ยาย
แม่นบ่ยาย บ่แม่น
แม่น 762 บ่ค่ะ
762
โอ้ สองเด้
สอง
สอง
เนาะ
เจ็ด เจ็ด
762
762
บอกมันเป็นจั่งซี้
มี 992
มันเป็นจั่งซี้
อืม อืมอันนี้92มันบ่ย่าเอ้ยยาย อืม
ว่าจะบอกยามใดก็มีแต่เข้าวัดเข้าวาเขาแต่อันนั้น
อืม
ย่างอ้อมทีปอ้อมแดนอยู่ ท่ารถท่าหยังก็บ่มาจักเที่ย
โอ้
เห็นบ่มันออกไปก่อนแล้วซั้นเดะ
โอ้ เออ
อ๋อออกไปก่อนนะมันออกแต่ซุ้มนั่นก็ให้มันได้ซุ้มนี่ตัว
เออ ให้มันได้ซุมนี้ตัวบัดนี้ย่า
เออ ให้มันได้ซุ้มนี่เด้อ
เนาะ อืม
ลูกหลานก็
อืม เอามื้อนี้ได้เนาะย่านี่เนาะเอาห้าน้อยพร้อมเพื่อเอาลาวพร้อมนี่
เอาคือจั่งมื้อวานเนี่ย
โอ้เอาคือจัง
เหลนเหลนมันบอกแล้วว่าให้เล่นจั่งซี้เหลนเหลนมันว่า
โอ้เล่นๆว่าให้เล่นคือจังเมื่อวานนี่ก็สุดท้ายซะแล้วเนาะ
ฮานอยอะ
ห้าน้อยสุดท้ายนำรถบาทเนี่ย
บ่แม่นนะ
หึ
เหลนเหลนมันว่าคือจั่งมันออกนั่น อิหยังล่ะที่กับสูเล่นมื้อวานวานนั้น
โอ
ลาว้ โอฮานอย
ห้าน้อย ห้าน้อยเนาะยาเนาะห้าน้อยห้า
ฮานอย ห้าโมง 5 โมง
เออ
ลูกลูกหลานหลานเหลนเหลนมันว่า
อืม
แต่จริงย่าก็บ่รู้คือกัน ย่าก็มีแต่บอกเลขใหญ่เลขไทย
โอ้ โอ้บอกแต่เลขใหญ่เลขไทย
ลูกลูกหลานหลานมันเคยเว้าสู่ฟัง ว่าจะได้หนูให้โตใส่ลูกใส่หลาน
อืม โอ้
มันว่าให้บอกจั่งซี้จั่งได้ทุกมื้อทุกมื้อ
โอ
โอ้
้
บอกจังซี่ ได้ทุกเมื่อ
เออ บอกจั่งซี้ค่อยได้คู่มือเนาะยาเนาะสาธุยาสาธุ
โอ้สาธุสาธุ
ห่วยให้เลขแม่นจังซี่ก็ให้ไปอยู่นำมันสินไส้รถเด้อยา
ได้นี่
ยายมีเด้อยายมีให้อยู่นำสินไส้ให้สินไส้ไปซอยสินไส้กอดเกี่ยวไว้สิได้ซอยสางเวียงสางวังนำเด้อยายเด้อ จะเอา
บ่ให้ย่าอยู่นำบ่
ให้อยู่อยู่
อืม
<laughs> ให้อยู่อยู่ยาให้อยู่อยู่
ให้อยู่แต่ว่าให้ซอยกันกับลูกกับหลาน
แต่ว่ามันผ่านบ่ได้ เออให้ซอยลูกซอยหลาน อยู่นำอีหลาอีหลาบ่รู้บัดนี้ก็สิซื้อบ่ได้เนาะว่ายายสิอยากให้ตัวใดจังซี่นะอีหลาสื่อสารบ่ได้คันอาศัยก็อาศัยร่างอีน้อยให้ย่าให้ยายบอกจังซี่แหม
เออสื่อสารบ่ได้
ยายก็บอกจังซี่แล้วก็จังว่าได้ค่าชูรสน้ำปลาหั่นตัวคันอีน้อยบ่ไปสิได้ค่าชูรสน้ำปลาบ่ล่ะมันซื้อกันบ่ได้แม่นบ่ยาย เด้อให้ยายมีโชคให้โชคให้หมานให้ซอยกอดซอยเกี่ยวไว้เด้อ เนาะค่ะเอาบัดนี้ เมื่อวานนี้ให้มันได้คือเมื่อวานนี้ได้ยายเด้อ เอาอันสุดท้ายแล้วเนาะ เอารอบสุดท้ายคือเมื่อวาน
หลานหลานมันว่ามีทุกเที่ยนั่นแหละหลานหลานมันว่าเหลนเหลนมัน
มีทุกเที่ย
โอ้จ้าจ้าสาธุ
ว่า
ฉันก็ต้องขึ้นแต้มหนึ่งเจ็ดแล้วก็เลขแปดเนาะ เอาขึ้นแต้มหนึ่งเลยสิได้สามตัว
8 2
เนาะอืม อืม อิ่มไปละน้ำสันอีกบ่จ้ะ ยายสันอีกอยู่เนาะ
บ่ได้เคี้ยวหมากเคี้ยวพลูก็ดีใจแล้วละได้เคี้ยวมื้อวานปากแดงฮ้อยฮ้อย
โอ
โอ้้
หมากผู้ฮอกกับบ่มีหมากนั่นละหมากเข้าเบิด
มาฮอดเวียง
มื้อวานได้เกี่ยวดีดีแล้วล่ะพ่อใหญ่เอ้ย
โอ้ยสาธุ
จั่งซั้นแม่ไปก่อนเด้อ
จ้าสาธุสาธุเด้อยายเด้อ
เอา
มันเป็นจังไดก็บาดนี่
ฮะ
เป็นจังได <laughs> คือได้มาจอดรถ
นั่งรถ
บอกเลขกันกลางทาง
บ่รู้ก็บ่รู้ล่ะจ้ะแม่จ้า
ฮะ
นั่งอยู่เทิงรถนั่งไปนั่งมามันมืดซื่อซื่อ
นั่งรถไปนั่งรถมามืดคือเลย
จ้า
โอ้
คันว่าเป็นกับรถแม่ที่เคยขี่ไปนำตลอดอยู่ ไปไสมาไสที่ไปนำตลอดอยู่มันบ่เป็นจั่งซี้ คันไปเรือนแม่มันแปลกหลายอย่างเดะ
<laughs> มีแต่ผู้สิมาคุยนำแม่นบ่
จ้า คันว่าอุ้มย่าที่อยู่นำหนูต้องให้ตั้งจิตตั้งใจอยู่นำได้อยู่
แบบนี้ก็
คือจั่งเพิ่นอยากเข้าตั้งแต่เราอยู่วัดพู้น
โอ้เพิ่นเฮาว่าเพิ่นว่าอยู่เพิ่นว่าเฮาคาแต่เข้าวัดอยู่สิอยากบอกเลขย้านลูกหลานซื้อบ่ทันว่าซั่น ย้านซื้อบ่ทันก็เลยเฝ้ามาได้จอดรถกลางทางเลยเด้อนี่พี่น้องเด้อ จอดรถกลางทางเอาห้าน้อยสุดท้ายฝากตอนเลยเด้อนี่ ก็ลองมึงเนาะสายด่วนเลยเด้อนี่ สายด่วนห้าน้อยเลยเด้อนี่ ยายมีใส่น้ำไหน ตัวเนาะหาได้โชคได้หมานหา FC เฮาได้ เอาเมื่อวานนี้เขาน้อยสุดท้าย บอกสุดท้ายก็ได้สุดท้ายเลยเด้อค่ะพี่น้อง เอาดีๆเด้อลูกเด้อยังงวยเด้อ
มาจับเอาลูก
ลูกปวดเหี่ยว
เปิดเหี่ยวเข้า
เอ้าเหี่ยวเสร็จละ
เอาค่ะพี่น้องค่ะสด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 ร้อนๆตอนนี้เลยนะคะพี่น้องเด้อค่ะขับรถบ่ฮอดบ้านเนาะค่ะยายมีเพิ่นอยากมาบอก เลข ห้าน้อยคักค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นย่านซื้อบ่ทันเนาะค่ะย่านลูกย่านหลานซื้อบ่ทันเด้อพี่น้องค่ะถ้าผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ก็ มาบอกกระถือเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้236เนาะค่ะพี่น้องเลขมันออก336เนาะค่ะพี่น้องค่ะเกือบมันได้3ตัวตรงเนาะค่ะทางแอดมินก็ได้ ก็เลยได้แต่36เนาะค่ะพี่น้องน้อยสุดท้ายเมื่อวานนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็อย่าลืมอย่าผ่านเนาะค่ะ ฝาก ไว้ตอนพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะค่ะยายอยากมาบอกโชคบอกมานเนาะค่ะขับรถบ่ ฮอดบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กลางทางเนาะค่ะยายมียันซื้อบ่ทันเนาะค่ะยันลูกหลานซื้อบ่ทันก็เลยได้จอดรถ เขียนให้ลูกให้หลานก่อนเนาะค่ะ พี่น้อง ก็จั่งใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะ ยายมีมาเขียนให้เน้นๆ นะคะ พี่น้องค่ะ 76292 ค่ะ พี่น้องค่ะ 76292 เด้อค่ะ ค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จัดจวดจาดฟาดบึ้มเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ออกน้อยสุดท้ายเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เมื่อวานนี้ของยายมีเพิ่นบอกเนาะค่ะ ซึ่งอยู่ภูมิเฮือนแอดมินพรพารวยเนาะค่ะ ถ้าถืกอีกมื้อนี้ก็ถือว่าโชคหมานไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้เราเดินทางค่ะในฮอดไซอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ ได้จอดกลางทางเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็สิเดินทางต่อแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ขอให้โชคให้หมานเนาะค่ะ ถืกหวยรวยเงินใช้นะคะ ถืกเลขรวยเงินใช้มื้อแลงนะคะ รวยมื้อนี้นะคะ พี่น้องค่ะ บ่แม่นรวยมื้ออื่นเนาะค่ะ ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไปพ่อแม่พี่น้องพิจารณาแล้วค่อยลงทุนเนาะค่ะ คลิปนี้ขอให้เฮงให้ปัง ขอให้ดังให้รวยค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ